เครื่องสร้างกับถมที่เนี่ยเราห้าหมื่นบาทนี่ สองหมื่นนี่ห้าหมื่นบาท ส่วนค่าที่อยู่อาศัยห้าหมื่นบาทรวมทั้งค่าเดินฟงเดินไฟอะไรเนี่ยอีกห้าหมื่นบาท ก็ใช้ไฟเกษตรอะไร เพราะว่าเราไม่ตอนกลางวันเราไม่อยู่ไม่อยู่บ้านอยู่แล้ว เราไปอยู่นาอยู่อะไรแล้วไปแอบนอนอะไรตอนนี้แหละ บวกกับค่าไอ ของไฟเกษตรค่าหม้อไฟอะเนาะค่าประจำตอนแรกหนึ่งพันบาทตอนนี้เดี๋ยวนี้เหมือนกับรัฐเพราะว่าไม่ต้องให้มีค่าประจำแล้ว อาจจะมีค่าดำเนินการก็เราฟรีไว้ก่อนพันหนึ่ง สาม ค่าทำคอกสัตว์เนี่ย หนึ่งหมื่นบาท เราใส่ตัดพวกไม้ยูคาไม้ไอ อะไรนะ ไอ้กระถินนรงค์มาทำแทนหลังคาเราซื้อแค่หลังคานี้หน่อยมาซื้อ ไปซื้อหลังคามือสองไอ้ตามพวกร้านขายของไอ้ของเก่าอะ
ใช้อุปกรณ์ที่เรามี
ช่างเขารู้อยู่แล้ว
ใช่ของที่เรามีอาจจะเป็น ลังตรงลังจากเนี่ยประหยัดประหยัดต้นทุน แล้วก็มีค่า สี่แล้วสี่ต้นกล้าต้นกล้านี่ใช้ประมาณ ฟรี นี่มาบ้านเขานี่ แอบเอาเม็ดพันธุ์เม็ดนี่ฟรี